สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ไปแล้วพี่อ๋อโอ้โหพี่อ๋อเร็วมากนะครับ ข่าวด่วนข่าวเร็วต้องพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับ หมูสายไฟน่าจะขาดด้วยเนี่ย
ขาดขาด
สายไฟขาดนะครับนี่นะครับหลังพายุเข้านะครับ กัปตันเร็วมากนะครับข่าวด่วนกัปตันนะครับ โหอันตรายมากครับเนี่ย นี่นะครับหลังจากพายุเข้านะครับ หลังจากฝนหยุดนะครับก็มาดู สถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ เต็นท์ตัวนี้เต็นท์ของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับปลิวนะครับเต็นท์ปลิว
ก็มาสำรวจความเสียหายของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใครบ้างเสียหายคะ
ก็มี ตรงนี้นะครับเป็นเต็นท์ของอสมหรือว่า
เต็นท์อสมนะครับ
กระทรวงสาธารณสุข
เปิดนะครับเต็นท์เปิด
พังเสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะนี่
บ้านพี่เน่งนะบ้านพี่เน่ง
ที่เหลือนะฮะ
บ้านพี่เน่ง
อ๋อมันปิวดังปังๆบอกคะ
อ่ามันมันกระทบก็คือเขาตอกเอาไว้นิดเดียวเองเขาเขายังไม่เสร็จไงผมอยากให้มาตอกเอาไว้ก่อนนะฮะ
อ๋อค่ะได้ได้ได้ค่ะค่ะได้ได้
เพราะกลัวมันจะปลิวไปโดนชาวบ้านโดนรถอะไรเดี๋ยวมันจะหนักกันไปใหญ่
อ๋อใช่ค่ะ
อ่าถ้ายังไม่เสร็จก็คือหาอะไรมาทับไว้ก่อน
จ้าเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ
อ่าจะดีมากนะ ใช่ครับนะ
ได้ค่ะโอ้
ขอบคุณนายโพธินะครับที่รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ครับผมครับ รายงานสด
นี่ค่ะ
รายงานสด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 
น้ำน้ำเต็มหน้าบ้านเลย
นี่นะครับ
คุณแม่กับเก่าโทรแล้วนะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมถ่ายถ่ายเป็นฟิวต่อหน้าต่อตาเลย
เต็นท์ปลิวต่อหน้าต่อตาเลยนะในไลฟ์สดก็เหมือนกัน
นี่ครับอ่วมนะครับถือว่าอ่วมหนักนะครับ
แม่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้ลงด้วยค่ะ
อ่วมหนักอยู่นะครับรอบนี้
ปิวว่อนเลยนะคะเพราะว่าลมแรงมากค่ะเมื่อ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับบ่าวต้อยเมื่อกี้
โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกินครับ
อือหือ
แทบจะไม่รอดเลยครับเนี่ย
ผมกลัวรถเมื่อกี้รถเนาะรถจอดหลายๆคันเนาะถ้ามาชุดใหญ่เนี่ยไม่แน่นะกระจกเนาะ
อืม ครับ ครับ
ดีอยู่ลูกเห็บมาแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผม
เห็บมาตกด้วยอะดิ
เขาถึงกับจอดเลยครับเข้าไปไม่ได้ฝนตกแรงเกินจอดรถเลย
อืม
อืม
ถ้าขับเร็วๆกระจกอาจแตกได้เนาะ
แตกแตก
ถ้าลูกเห็บมาเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
กระจกอาจจะแตกได้
มีลูกเห็บด้วย
ต้องจอดถ้าเราขับรถตอนลูกเห็บตกอะมันมันความเร็วของลูกเห็บตกลงมาและความเร็วของรถมันปะทะกันมันจะมันจะเหมือนโยนก้อนหินลงไป
ทั้งทั้งที่ฝนตกแรงๆ ฝนตกแรงจนเจ้าของรถ คนอยู่ในเต็นท์ห้าคนก็วิ่งเข้าไปหลบในนู้น เจ้าของรถก็วิ่งมาเอารถออกไป
นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ พี่เหน่งเมเดนะครับ บ้านพี่เหน่ง วุดวิดนะครับบ้านพี่เหน่งวุดวิด ติดเสาไฟนะครับบ้านพี่เหน่ง
มันหนังเลยนะครับผม
ติดเสาไฟนะครับบ้านพี่เหน่งไม่งั้นมีสิทธิ์โดนเต็นท์คุมแน่นอน
เห็บก็ตกนะครับลมก็แรงครับ
อืมพี่อ๋อไปรายงานสถานการณ์ครับ
รายงานสดครับรายงานสดนะครับทหารในนี้ครับ
รายงานสดเลยพี่อ๋อรายงานสดเลยครับผมอ๋อ
รายงานสดนะครับ ตั้งตั้งกล้องรายงานสดเลยครับ
เมเดเมเดเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวขอซูมเข้าไปหน่อยซูมเข้าไปหน่อยหาเมเดย์หน่อยออกมาแล้ว เดี๋ยวให้หาวิธีหาวิธี เมเดย์ก็ออกมาแล้วนะครับ
ฟ้ายังร้องอย่างนี้นะครับ
ไปสัมภาษณ์เมเดย์หน่อยเนี่ย
โอ้เนี่ยครับเป็นไงพังเลยครับ พังเลย
มาดูหน้าบ้านหน่อยเนี่ยออกมาแล้วยัง
ประมาณนี้นะครับ
ได้ยินเสียงอยู่ก็เลยเรียกพี่เหน่งเข้าบ้าน
อืมทีแรกออกมาถ่ายใช่ไหม
มาตอนแรกพี่เหน่งอะถ่ายแล้วทีเนี้ยได้ยินเสียงก็เลยเรียกพี่เหน่งเข้าบ้านปุ๊บตอนแรกคิดว่ากิ่งไม้ทีนี้พอมันซาปุ๊บพี่เหน่งก็เอา
อืม
ก็เห็นเต็นท์เนี่ยแหละเห็นด้านหลังบ้าน
อืม
เต็นท์มันร่วงก็เลยเอารถอะเข้าไปข้างใน เพราะว่ากลัวมันปลิวมาโดน
โอ้ อันตรายมากเนาะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับลูกเห็บเนี่ยแล้วก็ลมแรงก็มีเต็นท์
อืม
เต็นท์เปิดด้วยตอนลมอ่ะโอ้โหกิ่งยางยังโน้มไปนู่นหมดเลยนะ
เออ
โอ้โห
ตอนแรกเปิดประตูนั่งดูต้นไม้ทีเนี้ยเห็นเห็นลมมันเหมือนมันแหวกต้นไม้อะไปหมดเลย
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยพายุแน่เลยก็เลยเรียกพี่เหน่งอะแกนั่งอยู่ตรงนี้
อืม โอเคเนาะไม่เป็นอะไรนะครับ
ไม่ไม่บ้านแข็งแรงมาก
แข็งแรงแข็งแรงถ้าโดนก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าแข็ง
แต่กลัวมันโดนรถเนี่ยแหละถ้ามันปลิวมาเออก็เลยเอารถเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ อืม รถกัปตันยังอยู่ดีนะรถกัปตัน
เออแล้วก็ไป
นี่ครับรถกัปตัน
แล้วเอาหนีไปหมดเลย
ดีไม่ลงเยอะลูกเห็บถ้าลงเยอะมีสิทธิ์ลุ้นกระจก
แต่ไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะไปเจอไลฟ์สดของนายโพ
อืมโพธิอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
เออก็เลยเห็นว่าเอ้า มันล้มมันล้มเยอะนะ
เดี๋ยวเราค่อย ปรึกษากันเราจะเอาไงนะครับ กับทีมงานผู้ใหญ่บ้านเนาะเพราะว่าเป็นเต็นท์
เพราะเสาเสาตรงนี้ก็หักนะ
เป็นเต็นท์ของหมู่บ้าน
เหรอ เออเหล็กมันงอยเลยเนาะ
ไฟดับไหม
ไม่ดับนะ
อืมไฟไม่ดับ
ยังอัพคลิปได้ปกติ
อือยังอยู่ดีนะครับ Mayday Story ลุ้นครับลุ้นเมื่อกี้ก็ลุ้นเหมือนกัน
พอแบบ มาแล้วพี่เหน่งนอนเลย
พักผ่อน โอเคนะครับขอบคุณ Mayday นะครับ อ๋อผู้ใดเปิดเพลงเนาะ ครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับนี่ครับเต็นท์ เอาไหมเมียเอาจะคลิปนะ ได้นะ อือหือ
มันไม่ได้โดนสายไฟแต่ว่ามัน มันเป็นสายอินเทอร์เน็ต
อ่าเต็นท์ถึงกับขาดเลยนะครับเนี่ย อ่านายโพธิมาสัมภาษณ์แล้ว เขาบอกดูช่องนายโพธิอยู่ตอนเกิดเหตุ
รู้สึกว่าฝนหยุดตกแล้วทุกคนก็มา
อ๋อมีรถตำรวจมาด้วยนะครับ หลังฝนตก นี่ครับ ล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุด ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ
มีจ่าเอ็มนะคะมาถาม
<laughs> สวัสดีครับ
ความเป็นอยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง
โหตื่นเต้นมากเมื่อกี้โคตรลุ้นอ่ะ
เหรอเมื่อกี้จ่าเอ็มอยู่ตรงไหนอะ
อยู่บ้านลุงอยู่บ้านลุง แต่มองมาเห็นไง
เออ
มองมาเห็น
ตอนได้ยินอะได้ยินอยู่ว่ามันดังแต่ไม่รู้ว่าเป็นเต็นท์นึกว่าเป็นกิ่งไม้
อืม ครับ
อืม
เห็นเต็นท์เปิดเต็นท์เปิดเห็นเต็นท์เปิดแต่ว่าอยู่นั่นก็มันมองไม่ชัดเท่าไหร่มันไกลนะ
อ่า
นี่ต้องมุมของโพธิโพธิมาถามโพธิหน่อย
แต่เมย์อะ
ในในไลฟ์สดครับ
เมย์ไม่เห็นเมย์อะเห็น
เออไลฟ์สดนะเห็นเต็มเต็มนะ
เมย์เห็นหลังบ้านเฉยๆแต่ว่าเมย์เห็นรูปเต็มอะจากไลฟ์สดพี่นายเนี่ยแหละ
เต็มเต็ม อืม ครับ ก็ตอนนี้ก็ ไปแล้วเนาะเราจะทำยังไงอะ
ก็ต้องให้
ต้องดึงลงมา สายไฟขาดไหมไม่ขาดใช่ไหม ตรงนู้นหลุดไว้ออกมาเฉยๆเนาะ
ไม่ไม่
ใช่ตัวยึดหลุด
ไอ
อ่า
ถ้าเกิดเป็นสายที่ใกล้บ้านเมย์อะก็เป็นสายอินเทอร์เน็ต
แล้วสายอินเทอร์เน็ตคุณมีขาดไหม
ไม่ไม่ขาดมันแค่ผ้าเฉยๆอืม
อ๋อ แต่ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะให้ผู้ใหญ่บ้านมาเก็บลง
ใช่ใช่เดี๋ยวผู้ใหญ่มาดู
ให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะเพราะว่ามันเป็นเต็นท์หมู่บ้านใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามีเต็นท์ใหม่มาลงต้องยึดขาไว้เนาะต้องยึดไว้เลย ไม่งั้นก็ต้อง
อืม
อันนี้เป็นภัยทางธรรมชาติ
ปลิวอีก
ใช
ปลิวอีก
่
โอเคนะครับ
จริงๆก็อยากส่งนะตอนเต็นท์ ไอ้นี่แล้วก็
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
โดนสายไฟโดนมันเสาไฟก่อน โดนบ้านคุณเต็มเลย
นี่ครับล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับสถานการณ์ที่บ้านลุงพล ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สั่งคอนเทนต์มานะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ